สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะกูดรีสอร์ทเนาะ เราก็มาอยู่ห้องที่ห้อง A1 A1 คือห้องที่ดีที่สุดสำหรับผมนะ ที่ดีที่สุดสำหรับเกาะกูดรีสอร์ทเราก็มาดูบรรยากาศข้างในก่อน ก็บรรยากาศก็นี่มีผ้าขนหนูนะเขาก็เตรียมมาให้เป็นสีน้ำตาลนะ แล้วก็มีทีวี มีกาแฟให้เล็กน้อยนะครับ มีน้ำกาน้ำร้อนน้ำให้2ขวด นี่แล้วก็มีแอร์ให้นะครับ บรรยากาศข้างในก็ประมาณนี้ไฟก็น่าจะเป็นสีส้มหมดนะครับ เราก็ยังไม่ได้เสียบเดี๋ยวค่อยเสียบกันค่อยว่ากันนะ เดี๋ยว ให้ตากล้องถ่ายทั่วนะครับ มีมุ้งให้กางแต่ก็ไม่น่าจะมียุงนะ แล้วก็เดี๋ยวกลางคืนเราอาจจะถ่ายติดรูปไปให้เนาะในคลิปมาทางนี้ครับ มีตู้เซฟกับตู้เย็น อ้าวมีน้ำแข็งให้นี่ยังไงฟรีหรือเปล่าไม่รู้ว่า <laughs> มีน้ำแข็งให้ด้วยครับ หรือลืมจากคนเก่าก็ไม่ทราบครับ นี่ตู้เซฟนะครับ ไม้แขวนผ้าเนาะ มีกระดาษทิชชู่ให้2ม้วนนะฮะ แล้วก็ นี่ แล้วก็เป็นเครื่องอาบน้ำเนาะ ประมาณนั้น สามารถเอาเก็บกลับบ้านได้ ส่วนหนึ่งนะ แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่น ห้องน้ำก็เป็นแนวพื้นขัดมันนะฮะฝักบัวนุ่มๆประมาณนี้ ทีนี้เราก็ มาดูวิวข้างนอกกัน อาจจะยังไม่ใช่วิวเลเวลสวยสุด รอเดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปหนึ่งแล้วกัน เป็นคลิปตอนที่แดดออกมาเต็มนะให้ดูคร่าวๆ เป็นสั้นๆ คร่าวๆห้อง A1 ผมชอบตรงมันวิวของมันเป็นของห้องนี้เลยครับ คุณตากล้องไปเลยครับ ถ่ายไม่ต้องถ่ายผมก็ได้ แพนไปช้าๆ สวยงามมากครับ ตอนนี้เรามาสะพานเพิ่งทำอาจจะมีเป็นข้อเสียณช่วงนี้นะ โอเคครับ งั้นก็จบคลิปก่อน แล้วค่อยมีคลิปต่อเนาะ เดี๋ยวจะมีรายละเอียดอีกเยอะมากมาย บ๊ายบายครับ ห้อง A1 อ่ะจบเลย ถ้ามานั่งทานอาหารเช้าวิว แล้วตอนเช้าทุกเช้าถ้าแดดมีอากาศดีก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นั่งดูทีไรก็ อารมณ์เหมือนภาพวาดเนาะสีสวยรีวิวเต็มอยู่ บรรยากาศนะ ที่ผมชอบที่นี่ก็เพราะอันนี้แหละ <laughs> วิวนี้เลย วิวดีๆ สีน้ำนี้เลย แต่เสียดายสะพานเนาะช่วงปรับปรุง สวัสดีครับ เรามาอยู่ที่เกาะกูดรีสอร์ทเนาะห้องเกาะกูดรีสอร์ทก็จะมีทั้งหมด3แบบได้นะฮะ2แบบที่2แบบแล้วกัน ห้องโซน A กับโซน beachfront กับ โซนวิวสวนนะฮะ มันจะมี3รหัสนะ อันนี้ C12 ก็จะเป็นอันที่ เห็น อยู่ใกล้ ทะเลที่สุดเนาะ 42แต่ก็จะมีต้นไม้บังเห็นทะเลนิดๆหน่อยๆส่วนรหัส B ผมย่อเลยนะ รหัส B ก็จะเป็น B3 ห้องเดียวนะฮะ คิดว่าห้องเดียวที่เห็นวิวทะเลได้ดีมาก ลอง มาจากห้อง beachfront เลยอ่ะB3 เดินหน่อย B3 ยังไงก็ถ้า โทรมา มันน่าจะไม่ใช่ราคาห้อง beachfront อ่ะ มันเป็นห้อง วิวสวนนะฮะ เนี่ยมันก็จะเห็น ทะเลไกลๆ เห็นไหม ส่วนห้อง beachfront นะฮะ เลขเด็ด มาดูกัน ผมพูดเลยดีกว่า เลขที่ผมชอบนะฮะ คือห้อง A1 คือห้องที่ผมพักนั่นเองA1 A1 กับ A4 ส่วน A6 ก็จะเห็นเหมือนกัน beachfront นะฮะ ห้องที่ไม่ work ในความคิดผมนะ A8 กับ A9 เรื่องวิวนะ ไม่ work เรื่องวิวอ่ะ คือพังมากอ่ะ beach ซื้อราคาน่าจะ beachfront นะฮะ แต่ว่า แทบไม่เห็นเลยฮะ นี่ A5 A5 เมื่อก่อนผมชอบนะฮะ A5 ผมยกให้เป็นอันดับ2นะ อันดับ1ผมยกให้เป็น A4 กับ A1 A4 มันจะมุมแบบพอดี เห็นปะเนี่ยคือวิวห้อง A4 ก็จะเห็นประมาณนี้ อันดับ2ผมยกให้ A5 กับ A2 ผมยกให้อันนี้ นี่ส่วน A1 เป็นยังไง นี่คือตอนเช้านะฮะ 7 โมงกว่า เดี๋ยวเนี่ยมันจะรีบระยับมากเลยฮะ เนี่ย A1 มันจะฉีกมามุมหน้าสุด ติดหาดสุด ใกล้สุด เห็นไหมฮะ มาพูดถึงเรื่องราคา ถ้าห้อง beachfront นะฮะ ราคาจะลงมาที่ 2,000 ต้นๆ ราคาช่วง high ก็จะขึ้นไปที่ 4,000 บวกบวก ไปหานะฮะ ยังไงก็เช็คข้อมูลให้ดีเนาะ ส่วนห้องโซน B โซน C เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามันราคาเท่ากันไหม แต่ว่าถ้า ที่ผมศึกษาราคา Green View เนี่ย ราคามันจะลงมาที่ต่ำสุด 1,800 นะฮะ ส่วนราคาขึ้นไปก็จะเป็น 3,000 บวกบวก น่าจะเป็น 3,500 บวกบวกนะฮะ อันนี้ก็ไงก็เช็คข้อมูลอีกทีนึงนะฮะ พูดง่าย 3,000 บวก ส่วนอาหารเช้าที่นี่เดี๋ยวเราถ่ายคลิปให้ดูเนาะ งั้นคงไม่มีอะไรละ เป็นย่อๆนะ โอเค จบด้วยคลิป เรื่องเลขห้องเด็ดกับราคานะ โอเคครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวมีคลิปกันต่อไปเรื่อยๆนะ ถ้ามีอะไรถ่าย อ้อ ผมลืมพูดอย่างหนึ่งในห้องมีที่เป่าผมด้วยนะ <laughs> เมื่อวานถ่าย ไม่เห็น ตามนั้น สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ ยังอยู่ที่เกาะกูดรีสอร์ทนะครับ ก็มันเป็นโซน J เนาะ โซน J เป็นโซนที่สร้างใหม่หลังสุดนะ เมื่อก่อนผมเจอนี่จะมีแค่ A กับ B นะครับ โซน J ตอนนี้มันไม่มีใครอยู่นะ ขอเดินดูนิดนึง เนี่ย โซน J คือเหมือนจะกว้างกว่านะฮะ ตัวห้องกว้างกว่า กว้างกว่าเห็นได้ชัดเลยนะฮะ เห็นใช่ไหมฮะ ก็ เนี่ยประมาณนี้เนาะ ส่วนห้องน้ำผมถ่ายไม่ได้นะ ข้างหน้าก็จะเป็นแบบว่า วิวสวนมี เหมือนกันนะฮะ มีราวตากผ้า มีร่มให้ มี เปลผูกนะฮะ ส่วน ถ้าเดินมาจากหาดเนี่ยคือลึกสุด แต่ว่าห้องที่เดินและใกล้ที่สุดนะฮะ คือ J1 J2 และ J10 แล้วก็ J9 นะครับ ลึก ถ้าไปเดินไกลสุดเข้าไปอีก ลึกสุดนู่น 5 J5 ประมาณนั้นนะฮะ J5 J6 คือท้ายสุด ผมแนะนำ J1 หรือไม่ก็ J10 ผมให้ J10 กับ J9 แล้วกัน โซน J ผมให้ J10 กับ J9 เนี่ย โอเคครับ แนะนำห้องโซน J นะ คือ2ห้องนี้นะ ที่แบบเดินใกล้ที่สุด ในโซน J เดี๋ยวเรามาดูโซน F กันต่อเนาะ โซน F นี่ผมก็เพิ่งเคยรู้จักเหมือนกัน ทีนี้เราก็มาดูโซน F นะครับ ก็จะเป็น F5 ห้องที่สุดก็เป็น F5 F6 นะครับ ผมถ่าย F6 แล้วกัน F5 มีคนอยู่เนาะ เนี่ยทางเดินถ้าตรงไปสุดนู่นก็คือ โซน J นะครับ โซน J ก็ไกลสุด ลองมาก็เป็นโซน F เนาะ แล้วก็เรียงไปถอยไปก็โซน C แล้วก็ B แล้วก็ A โอเคครับ มันก็เอาแค่นี้แล้วกัน ตามนี้เนาะ เนี่ยเดินต่อไปก็เป็นโซน C โซน C ผมเคยบอกเลขห้องเด็ดไปแล้วเนาะ โซน F ก็จะเป็น5กับ6นะ เด็ดที่สุด เดี๋ยวเรื่องราคา เดี๋ยวผมไปถามเขาก่อน เดี๋ยวจะต่อจากตรงนี้นิดนึง เรื่องราคาของโซน F กับโซน J เนาะ ถ้ารู้นะ <laughs> ถ้าได้ข้อมูลเดี๋ยวก็จะต่อจากตรงนี้แหละ สวัสดีครับ ทีนี้เรามา สรุปเรื่องราคาของโซน2โซนนะครับ โซน F กับโซน J คือราคาเดียวกันนะครับ โซน F ก็จะใกล้ขึ้นมาหน่อยเนาะ โซน J ก็โซนจะกระเถิบไปนิดนึง ผมแนะนำก็ถ้าจองมาก็เอาโซน F เนาะ เพื่อเดินเข้ามาใกล้หาดมากขึ้น เพราะว่ารูปทรงห้อง ของสองอันเนี้ยเหมือนกัน ส่วนหมายเลขห้องก็อยู่ในคลิปนะครับ และส่วนเรื่องราคาของโซน J กับ F นะครับ ก็คือ ช่วงโลถึงเดือนไหน ช่วงแบบหน้าฝนนะกัน ผมจำไม่ได้ หน้าฝนถึงเดือนประมาณตุลา กลางเดือนตุลา มันก็จะอยู่ที่ราคา 1,600 บาท พูดง่ายลงมาต่ำสุด 1,600 บาท พอเป็นตุลาปุ๊บ ราคามันก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งอะ น่าจะเป็น 2,000 กว่าบาท อันนี้ไปดูศึกษาถามกันเอาอีกทีประมาณ 2,400 มั้งจำไม่ได้นะ ไม่ชัวร์ แต่พอเป็นช่วงไฮก็คือ <coughs> ช่วงธันวา <coughs> ก็จะเป็น ราคา 3,100 บาท แต่ถ้าเป็นช่วงปีใหม่ช่วงหยุดยาวเนาะช่วงเมษาเงี้ย ราคามันก็จะเพิ่มขึ้นมา รู้สึกว่าจะ เพิ่มขึ้นมาแบบ1,100อะไรเงี้ยต่อห้องอะนะสมมติ 3,100 อาจจะเป็น 4,100 ก็ได้นะยังไงก็สอบถามราคามันน่าจะเพิ่มขึ้นอีกถ้าเป็นช่วงหยุดยาวเขาเรียกว่า high season แบบ ยาวอะหยุดยาวถึงจะเป็นอีกราคาหนึ่งโอเคส่วนเรื่องราคาก็หมดแล้วแล้วก็ โอเคงั้นถ้ามีอะไรอีกเดี๋ยวก็จะถ่ายอีกเนาะงั้นก็จบคลิปก่อนอันนี้เรื่องราคาของ ห้อง2โซน สวัสดีครับตอนนี้เราก็มาพูดถึงราคาค่าอาหารของที่พักเนาะ ก็น้ำเปล่าก็เริ่มต้นที่ขวดละ20 บาทนะครับส่วนโค้กก็จะเป็นสไตล์กระป๋องเนาะ เริ่มต้นที่30 บาท ส่วนเบียร์ขวดเล็กนะฮะก็เริ่มต้นที่90 บาทนะแล้วก็มีผลไม้จานละ100เนาะ ประมาณนี้ ส่วนก๋วยเตี๋ยวที่นี่ก็เริ่มต้นที่120 บาทนะครับ มีก๋วยเตี๋ยวหลากหลายเลย มีก๋วยเตี๋ยวราดหน้าด้วย มีราดหน้าด้วยนะครับ120 บาทหมด แนวสปาเกตตี้นะ150 บาทครับ แนวนั้นผมรวบๆไปนะมักกะโรนีก็แนวเดียวกัน150 บาท สลัด50 บาทส้มตำ120นะครับ อันนี้อาหารจานเดียวเนาะอาหารจานเดียวเริ่มต้นที่120 บาท พูดง่ายสตาร์ทที่120 บาทนะครับ กินข้าว อันนี้เป็นกับข้าวเนาะเป็นไข่เจียวเริ่มต้นที่180 บาทนะ แล้วก็จะมี น้ำซุปเนาะ ข้าวผัดกะเพราก็120อะไรประมาณเนี้ย เอ้ยถ้านั้นจานเดียวแต่ถ้าเป็นกับข้าวก็จะเป็น180 บาทนะฮะเริ่มต้นที่180 บาท มีเปิดกันนะ ปลาทอดนะครับเริ่มต้นที่400 บาท ปลาเนาะ แล้วก็มีกุ้งผงกะหรี่ กุ้งแช่น้ำปลาเริ่มต้นที่200 บาทถูกหน่อยลงมาหน่อย <coughs> พวกกับข้าวที่เป็นผักชุบแป้งทอดนะ50 บาทมะม่วงทอดนะฮะเม็ดมะม่วงทอด120 บาทเริ่มต้นนะ ปลาทอดก็400เหมือนเดิม ประมาณนี้ โอเค เม็ดมะม่วงนะ180 บาท ห่อหมกทะเล250 บาทนะ ดูเอานะครับใครดูกดอยากจะดูให้ละเอียดกดหยุดคลิปซูมเอาโอเคครับก็จบเมนูเนาะราคา น้ำมะพร้าว100 บาทนะ